ไปดูกันต่อนะครับ เชฟ โอเคโอ้อันนี้เป็น History นะครับ ของสตูดิโอนี่นะครับหนังในสตูดิโอนี้ อันนี้นะครับทั้ง 20 กว่าเรื่องนะครับนี่ครับเรื่องแรกเลยนะครับนี่ หุบเขาสายลมนะครับปี 1984 นะครับ แล้วก็ Castle in Sky นะครับ 1986 นะครับ โตโตโร่นะครับ 1988 แม่มดน้อยกิกินะครับ 1989เรื่องนี้ยังไม่ได้ดูนะครับเดี๋ยวต้องไปตามดูนะครับอันนี้เป็น เรื่องของ นักบินหน้าหมูนะครับ ต่อไปก็ The Ocean Web นะครับ แล้วก็นี่ครับเรื่องนี้ชอบมากเลยครับ จิ้งจอกแรคคูนนะครับ ทานุกินะครับปอมโปโกะนะฮะ1994 นะครับ Whisper of the Heart นะครับ The Heart แล้วก็เจ้าหญิง โมโนโนเกะนะครับ 1997อันนี้ The Yamada นะครับแล้วก็เรื่องนี้ซึ่งดังมากเลยก็คือ Spirit Away นะครับมิติวิญญาณนะครับ The Cat Return The Ghibli Episode 2 นะครับแล้วก็ เรื่องนี้ที่ชอบมากเลยครับก็ปราสาทของฮาวนะครับ 1 2004ครับเรื่องต่อไปนะครับ ปอนโย นะครับแล้วก็ เรื่องนี้นะครับเรื่องคนจิ๋วครับ เรื่องนี้ก็ชอบครับ Poppy Hill นะครับ ส่วนเรื่องนี้นี่โอ้โห เป็นวิศวกรการบินนะครับ ครับแล้วก็เรื่องนี้ก็คือประทับใจแทบทุกเรื่องครับที่ได้ดูนะครับนี่ก็เป็นเจ้าหญิง กระบอกไม้ไผ่นะครับเจ้าหญิงคังกุยะนะ เรื่องนี้ยังไม่ได้ดูครับเดี๋ยวจะต้องตามไปดูครับ The Red Turtle 2016นะครับยังไม่ได้ดูนะครับ แล้วก็เรื่องนี้นะครับเรื่องนี้ยังไม่ได้ดูนะบอกว่าปีหลังๆนี่จะ ติด เกี่ยวกับเรื่องโควิดเยอะก็เลยไม่ได้ตามการ์ตูนหลายๆเรื่องนะครับอันนี้ครับก็ นี่นะครับก็เป็น History นะครับตั้งแต่ปี 1984 นะครับเท่านี้นับได้ในแผ่นภาพนี้ก็ 24 เรื่องนะครับ ก็อันนี้มาประมาณสักปี 2000 นะครับ ผลงานล่าสุดก็ไปถึงปี 2021 นะครับหนังส่วนมากก็สามารถหาดูได้ทาง ช่อง Netflix นะครับ